วันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ เอ็มค่าให้ดินสุพรรณบุรีเมืองเหน่อครับผม วันนี้ผมพามาดูที่ดินดีๆงามหนึ่งแปลงครับ มานำเสนอค่าที่ดินดีๆงามหนึ่งแปลง ซึ่งวันนี้ผมพามาดูที่ดินจำนวนสิบไร่ ซึ่งเป็นที่นา พื้นนี้เลยนะครับ ที่นาพื้นนี้ ที่นาแปลงนี้จำนวนสิบ สิบไร่ ติดถนนลาดยางนะครับ ด้านหน้า ด้านหน้าแถบนู้นนะครับ ติดถนนลาดยาง แต่ตอนนี้ผมยืนอยู่ด้านหลัง สิบไร่แปลงนี้ค่ายกแปลงนะครับ ซ่องล้านซ่อง ซ่องล้านซ่องแสนบาท ก็ตีว่าไร่ซ่องแสน ซ่องแสนซ่องหมื่นบาทเองนะครับ ที่นาแปลงนี้ ที่กำลังเคี่ยวชะอุ่มนี่เลยครับ ซึ่งที่นาแปลงนี้นะครับ ติดถนนสองด้านนะครับ ผมยืนอยู่ด้านล่าง ด้านล่างนี้จะเป็นถนนหินคลุกนี่นะครับ ซึ่งสามารถออกถนนลาดยาง ทะลุถนนลาดยางแถบนี้ได้อีกแถบหนึ่งนะครับ แล้วถนน ถนนด้านล่างที่เราติดนะครับ มีคลอง มีคูน้ำ มีคูน้ำสาธารณะอยู่ด้านล่างที่นะครับ ซึ่งที่นาเราเป็นแปลงนี้เลยนะครับผม เป็นแปลงดีๆหนึ่งงามเลย ดีๆงามหนึ่งแปลงนะครับที่ผมแนะนำเลยครับ ซึ่งที่นาแปลงนี้ด้านล่างนะครับ ด้านล่างที่ผมยืนอยู่เนี่ยจะความกว้างอยู่ประมาณห้าสิบเมตร ด้านล่างนะครับ จะกว้างอยู่ประมาณห้าสิบเมตร อันนี้นะครับ เริ่มจากตรงนี้นะครับ ตรงที่เป็นรอยถนนเนี่ย แต่ถนนเนี่ยจะอยู่ในห้องที่แปลงนี้ ไม่ห้องที่ของเรานะครับ ห้องที่แปลงนี้ ส่วนที่นาจะตรงนี้ นี่นะครับ ชนครอบแถบนู้น นะครับ นี่คัน คูน้ำ ส่วนความลึกนะครับ จากแถบข้างล่างเนี่ย แถบที่ผมยืนเนี่ยไปชนด้านหน้าที่เป็นถนนลาดยางนะครับ เนี่ยที่เราจะเห็นนะครับ ที่นากำลังเคี่ยวชะอุ่ม อยู่นะครับ แปลงเนี้ย ก็เป็นแปลงดีงามหนึ่งแปลงที่ผมมาแนะนำเลยนะครับ เพราะว่าแปลงเนี้ยเป็นที่นาจำนวน ไม่เยอะ แล้วก็ไม่น้อยเกินไปนะครับ สิบไร่ที่คนกำลังมองห้าที่ ที่จะทำโคกหนองนาหรือว่าทำไร่ทำสวน ปลูกป่าทำเกี่ยวกับพวกการเกษตรผสมผสานนะครับ บริเวณนี้ทำได้ เราจะเห็นมุมนู้นนะครับ มุมนู้นเนี่ย ตรงนั้นเขาก็มาทำเอ่อสวนทำสวนนะครับ ก็คือว่ามาปลูกมะพร้าว มาปลูกมะพร้าว มะพร้าวนะครับ ล้อมรั้วแล้วก็ปลูกพืชเป็นส่วนผสมอยู่ในนั้นนะครับ มีบ้าน นะครับ เนี่ยนะครับ ส่วนด้านหน้าที่เนี่ยด้านหน้าที่นะครับด้านหน้าที่ติดถนนลาดยางเนี่ย ด้านหน้าให้ติดถนนลาดยางนะครับที่ผมกำลังเดินไปด้านหน้าเนี่ยกว้างอยู่ประมาณหกสิบสองเมตร ไม่แคบนะครับหกสิบสองเมตรสิบไร่นะกว้างหกสิบสองเมตรส่วนด้านล่างจะแคบกว่าด้านหน้านิดนึงด้านล่างจะกว้างอยู่ประมาณห้าสิบเมตร ความลึกก็อยู่ประมาณสองร้อยปลายๆ ถึงสามร้อยจนต้นนะครับซ่องแทบ ซึ่งที่นาแปลงนี้จะติดถนนลาดยางเลยด้านหน้าที่ผมเดินไปนะครับ แล้วก็บริเวณนี้ก็จะมีบ้านคนแล้วก็วัดนะครับ แปลงนี้จะห่างที่ดินแปลงนี้นะครับที่ดินแปลงสิบไร่แปลงนี้ที่อยู่ในเขตตำบลบ้านโค้งอำเภอเมืองเอ้ยอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี เพราะว่าเขตตรงนี้มันจะเป็นเขตระหว่างติดกับ ตำบลสนามคลีตำบลบ้านโค้งติดกับตำบลสนามคลีนะครับ ซึ่งสนามคลีเนี่ยเราขี่ไปตรงนี้อีกประมาณไม่กี่โลครับ ก็ถึงมันก็เข้าเขตสนามคลีเขตอำเภอเมืองเพราะแปลงนี้หลุดจากเขตอำเภอเมืองมานิดเดียวเอง นะครับผม ที่แปลงนี้จะห่างจากคันคลอง มาข้ามเท้าอยู่ประมาณสามกิโลเมตร จะห่างจากพวก ซี เจ ตลาดนัดจลา ตลาดนัดจลาจลาเก้านะครับอยู่ประมาณ สี่จุดสาม กิโลเมตร และอีก สี่จุดสาม กิโลเมตรเนี่ยถ้าเราไปทางนี้นะครับเราออกไปทางเนี้ย แล้วก็ตรงไปทางนู้นนะครับตามนิ้วผมนะ สี่จุดสาม กิโลเมตรเราจะไปเจอถนนเส้นสามสามสาม เส้นระหว่างอู่ทองถึงด่านช้างแล้วก็ทะลุอุทัยเส้นสามสามสามนะครับ search ใน Google ก็เจอแล้ว สี่จุดสาม กิโลเมตรเราก็เจอถนนใหญ่ เส้นสามสามบริเวณนั้นนะครับ สี่จุดสาม กิโลที่เราไปก็ยังมีพวก ซี เจ ตลาดนัดร้านสะดวกซื้อ ร้านค่ายอุปกรณ์ค่ายอะไรเกี่ยวกับการเกษตรต่างๆมีหมดนะครับ บริเวณนั้น ร้านอาหารร้านข้าวมีหมด แล้วก็แปลงเนี้ยจะห่างจากโรงเรียนบ้านท่าเสด็จหรือสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ทั้งสี่เนี่ยอยู่ประมาณสิบหกกิโลเมตร แล้วก็แปลงเนี้ยจะห่างจากแปลงนี้นะครับที่ผมกำลังให้ดูเนี่ยแปลงสิบไร่เนี่ยห่างจากตัวเมืองสุพรรณอยู่ประมาณยี่สิบเจ็ดกิโลเมตร แล้วก็จะห่างจากเซ็นทรัลเวสเกตเซ็นทรัลเวสเกตแล้วกันนะครับ อยู่ประมาณหนึ่งร้อยสิบกิโลเมตร หนึ่งร้อยสิบกิโลเมตรครับ ถือว่าที่เนี่ยพื้นที่เนี่ย ไม่ไกลจากจุดสำคัญมากนะครับแล้วก็ไม่ไกลจากพวกร้านสะดวกซื้อหรืออะไรต่างๆ ซึ่งเราสามารถ มาทำที่แปลงเนี้ย หรือว่าถ้าซื้อไว้เนี่ยเรายังไม่ทำอะไรเราก็ปล่อยให้เข้าเช่าทำนาได้เพราะปีหนึ่งที่แปลงเนี้ยทำนาได้ปีละสองครั้ง ต่อปี สองครั้งต่อปีนะครับ ซึ่งที่บริเวณเนี้ย ก็จะมีน้ำธรรมชาติใช้แต่ที่บริเวณเนี้ยน้ำธรรมชาติเนี่ยจะมีมาเป็นบางช่วง แล้วบริเวณเนี้ยเอ่อถ้าไม่มีน้ำธรรมชาติเขาก็จะเจาะบ่อบาดาลกันจีมีเจาะบ่อบาดาลสำรองไว้นะครับไว้สำหรับใช้น้ำ แต่ถ้าพื้นที่ถ้าเรามาทำเกี่ยวกับพวกส่วนผสม หรือกวานเกษตรขุดร่องขุดอะไรเงี้ย เราสามารถมีบ่อไปสักลูกแล้วก็ทำเป็นเอ่อท่อน้ำหยด หรือเราจะเจาะบ่อบาดาลไว้สักลูกก็ได้เพื่อไว้เก็บน้ำนะครับสบายสบายเลยลงทุนไม่เยอะ นะครับสำหรับที่แปลงนี้ ที่นาสวยมากเนี่ยครับ แล้วเอ่อเนี่ยเราจะเห็นเนี่ยที่ด้านข้างนี่ข้าวเข้าเรื่องละด้านข้างนี่ข้าวเข้าเรื่องละ เราจะเห็นที่ด้านข้างเนี่ยครับดูที่ด้านข้างมีตัวอย่างเลยนะครับ ด้านข้างเนี่ยเขาจะมีบ่อไว้ลูกหนึ่งไว้แล้วต้องรับเก็บน้ำเนี่ยครับที่ด้านข้าง เนี่ยเราจะเห็นไหมครับน้ำไว้น้ำเต็มปริบเลย เนี่ยครับ ซึ่งอย่างที่ผมบอกครับถ้าเราขุดดินเอ่อขุดดินในที่ตัวเองทำร่องทำสวนปลูกต้นไม้นะครับเราสามารถขุดบ่อแบบนี้ได้แล้วเราก็เก็บน้ำอยู่อย่างเงี้ย เราสามารถเก็บน้ำอยู่ได้ทั้งปีเลย เราขุดให้ใหญ่กว่านี้หน่อยเพราะที่พื้นที่เราสิบไร่ เนี่ยนะครับ บริเวณเนี้ยมีบ้านคนเนี่ยตรงนี้นะครับตรงนี้ก็เป็นบ้านคนแล้วก็เป็นวัดแล้วออกไปจากวัดเนี่ยก็จะเป็นบ้านคนเรื่อยๆเลยแล้วออกจากวัดไปอย่างที่ผมบอกนะครับไป สี่จุดสาม กิโลแล้วก็ไปเจอพวก เอ่อ ซี เจ ตลาดนัดร้านสะดวกซื้อร้านอาหารร้านอะไรต่างๆนะครับซึ่งเราจะไปเจอถนนเส้นสามสาม สี่จุดสาม กิโลไม่ไกลครับรถเครื่องขี่ไปได้สบายๆ ส่วนด้านนี้เราก็จะไปคลองมะขามเท้าสามกิโลก็ไปเจอเส้นคลองมะขามเท้าก็มีเพื่อนบ้านอย่างตรงนี้ก็มีบ้านคนนะครับที่เขาปลูกส่วนไว้เนี่ยเขามาล้อมรั้วปลูกส่วนไว้เนี่ย ส่วนตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับที่เราเห็นเป็นจุดอยู่ตรงกลางนาเนี่ยเขาเป็นบ่อเก็บน้ำแต่เขาไม่ได้ใช้แล้วเราสามารถทุบออกได้เลยนะครับสำหรับตรงนี้ แล้วก็บริเวณนี้นะครับที่สิบไร่บริเวณเนี้ย เรื่องน้ำท่วมเนี่ย ตัดทิ้งไม่ได้เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีน้ำท่วมแน่นอน แล้วก็เรื่องกินขี้หมูขี้ไก่หรือลาหมูลาไก่ตัดทิ้งออกไปได้เหมือนกันครับไม่มีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนที่ผมเดินอยู่เนี่ยเดินอยู่เนี่ยเดินให้ดูในคลิปเนี่ยครับ ไม่มีกลิ่นอะไรมารบกวนเลยบรรยากาศดีมากลมพัดบรรยากาศดีมาก ซึ่งที่เราเนี่ย ก็ยังมาสุดตรงนี้นะครับสุดตรงนี้ เนี่ยนะครับที่ผมเดินไป แต่ที่ตรงเนี้ยเป็นต้นไม้เก่าที่เขาปลูกไว้นะครับไม่ได้เป็นต้นไม้น่ากลัวเลยครับเป็นต้นเอ่อมะค่า ไม้มะค่านะครับเขาปลูกไว้เป็นต้นไม้เก่าเขาก็เลยอนุรักษ์ไว้ทำล้อมเป็นปูนล้อมไว้ไว้พักมานั่งพัก นะครับใต้ร่มไม้เนี่ยนะครับ อันนี้ที่ของเรา ซึ่งที่เราจะชนตรงนู้น นู่นตรงนู้นนะครับด้านนู้น สวย ที่สวยงามมากครับ ที่แปลงเนี้ยเรามาปรับปรุงทำอะไร ทำโคกเนี่ยตามที่ต้องการได้เลยที่สิบไร่พอดีเป๊ะ เนี่ยเราเห็นด้านข้างนู้นนะครับเขาจะล้อมรั้วปลูกมะพร้าวปลูกอะไร ต้นไม้ไม่ตายนะครับบริเวณนี้บริเวณนี้จะเป็นดินดำปนเอ่อดินดำปนดินทรายดำปนทรายนะครับพื้นที่ เดี๋ยวเพิ่มจะเดินออกไปตรงถนนลาดยาง เห็น ไฟฟ้าน้ำประปาผ่านหน้าที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถดึงเข้าที่ได้เลย เรื่องไฟฟ้าน้ำประปา ซึ่งอย่างที่ผมบอกนะครับด้านหน้าเราจะติดถนนลาดยางแล้วก็ด้านหน้าที่ติดถนนลาดยางเนี่ย เราจะมีคลอง ส่งน้ำให้อีกเนี่ยนะครับ เนี่ยคลองส่งน้ำคลองส่งน้ำมีทางหน้าทางล่างเอาง่ายๆมีทางหน้าทางล่าง ซึ่งถ้าเราจะทำท่มท่มดินเข้าที่เข้าที่นะครับเราก็ฝังท่อแล้วก็ท่ม เราเข้าที่ได้แล้วเพราะว่า ตรงเนี้ยตรงนี้ที่ผมเดินมาเนี่ยเออเป็นการท่มดินของที่แปลงนี้ที่แปลงของเข้าแต่ของเรายังไม่ท่มแต่เราก็อาศัยเขาอ้อเข้าก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ เนี่ยซึ่งด้านหน้าจะเป็นถนนลาดยาง เราจะเห็นฝั่งตรงข้ามเนี่ยครับปลูกแถวนี้บริเวณนี้ยังปลูกข้าวได้ยังเขียวชอุ่มเลยนะครับเนี่ย เนี่ยครับฝั่งตรงข้าม ถนนยางถนนลาดยางแปลงเนี้ยถนนลาดยางเนี่ยก็จะกว้างอยู่ประมาณแปดถึงเก้าเมตร ก็สามารถรถขี่สวนกันได้เราจะเห็นไหมครับมีไฟฟ้าน้ำประปามีบ้านคนนะครับเราเข้าถ้าเข้ามาดูที่ตรงนี้มีบริเวณนี้มีบ้านคน บรรยากาศดีมากนี่นะครับ ซึ่งถนนเนี่ยเดี๋ยวเขาก็ปรับปรุงไปเรื่อยปรับปรุงไปเรื่อยนะครับอาจจะดูขรุขระนิดนึงแต่ไม่ได้ขรุขระมากนะครับ สำหรับถนนลาดยางตรงนี้ นี่นะครับเราจะเห็นว่ามีไฟฟ้าเราสามารถโยงไฟฟ้าเข้าที่เลยอย่างแปลงนี้เข้าโยงไฟฟ้าเข้าที่ไปแล้วนี่นะครับ เนี่ยซึ่งที่ของเราก็อยู่ตรงนี้ ก็ถ้าใครสนใจที่ดินแปลงนี้นะครับ ที่ดินแปลงนี้ก็โทรเข้ามาสอบถามผมไปเลยคือศูนย์ เก้า แปด แปด สี่ ห้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า เจ็ด เอ็ม ค่ายที่ดินสุพรรณบุรีเมืองเหนือครับผมก็โทรเข้ามาสอบถามกัน เดี๋ยวผมจะให้ดูตารางนะครับตารางที่ดินตารางเรื่องนะครับว่าที่ดินแปลงเนี้ย หน้ากว้างตามที่ผมบอกเนี่ยรูปร่างเป็นยังไงเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยครับตามที่ดูในคลิปเลย เนี่ยครับ หน้ากว้างก็อยู่ประมาณเนี่ย หกสิบสองเมตรหน้ากว้างเนี่ยครับ ส่วนด้านเนี้ย ส่วนด้านนี้จะลึกไปประมาณสามร้อย สามร้อยห้าเมตรนะครับส่วนด้านนี้จะลึกไปลงมาไปประมาณสองร้อยเจ็ดสิบสามเมตรส่วนด้านล่างจะกว้างอยู่ประมาณห้าสิบเมตรซึ่งด้านล่างก็จะติดคลองแล้วก็ติดถนนหินคลุก แต่ที่ผมเดินมาตั้งแต่ต้นคลิปนะครับส่วนด้านหน้าก็ติดถนนลาดยางแล้วก็ติดคลอง ถ้าเราไปตรงนี้ก็คือว่าเราไปจาระ สี่จุดสาม กิโลเมตรแล้วก็ไปโหถนนเส้นสามสามสาม ถ้าเราไปตรงนี้เราก็จะไปคลองมะขามเฒ่า เขาเขตตลิ่งชันเอสนามคลี ประมาณสามกิโลนะครับผม เนี่ยพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้า สวยงามครับ เนี่ยครับ สวยครับที่แปลงนี้ เดี๋ยวผมข้อย้ำอีกรอบนะครับข้อย้ำอีกรอบย้ำอีกรอบนะครับผมมานำเสนอขายที่ดินแปลงนี้นะครับ สิบไร่ อยู่ในตำบลบ้านโค้ง อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีสิบไร่เนี่ยค่ายกแปลงนะครับซ่องล้านซ่อง ซ่องล้านซ่องแสนบาทสิบไร่พอดีเป๊ะครับ ซ่องล้านซ่องแสนบาทค่าโอนค่าภาษีเจ้าของออกให้โฉนดเป็นครุฑแดงนอซ่อซี่จอร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม ที่ดินแปลงนี้เรื่องน้ำท่วมเรื่องอะไรตัดทิ้งไปได้เลยนะครับ เนี่ยผมไปดูบรรยากาศที่นาเขี้ยวมากเขี้ยวชุ่ม พื้นที่สวยงามและอุดมสมบูรณ์นะครับ โฉนดเป็นครุฑแดงนอซ่อซี่จอนะครับที่ดินแปลงนี้สิบไร่ ยกแปลง สองจุดสอง ล้านอยู่ตำบลบ้านโค้งอำเภอเมือง เอ้ยอำเภออู่ทองโทษทีครับอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีถ้าใครสนใจที่ดินแปลงนี้นะครับก็โทรเข้ามาสอบถามผมได้ศูนย์ เก้า แปด แปด สี่ ห้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า เจ็ด เอ็ม ขายที่ดินสุพรรณบุรีเมืองเหนือครับผมเพราะว่าในคลิปเนี่ยผมก็บอกบริเวณคร่าวๆบริเวณไปคร่าวๆให้มาดูที่คร่าวๆไปถ้าใครอยากดูที่จริงหรือนัดดูที่จริงก็โทรเข้ามาสอบถามหรือจะปรึกษาเรื่องที่ดินหรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับที่ดินแปลงสิบไร่แปลงนี้ก็โทรเข้ามาสอบถามกัน หรือจะปรึกษาเรื่องบริการร่างการขายหรือว่าอะไรก็ตามตาก็ตามแต่ก็โทรเข้ามาปรึกษากันได้นะครับผมก็เบอร์โทรตามที่ผมลงไปเลยคือศูนย์ เก้า แปด แปด สี่ ห้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า เจ็ด เอ็ม ขายดินสุพรรณบุรีเมืองเหนือครับผม แล้วก็ถ้าใครมาซื้อที่ดินแปลงนี้ไปนะครับสิบไร่อยู่ในตำบลบ้านโค้งแปลงเนี้ย ทางเราจะมีทางผมเองก็จะมีการวาดรูปให้ก็จะเป็นรูปเมื่อหรือรูปวิวทิวทัศน์หรือรูปอื่นๆรูปครอบครัวทางเราจะมีรูปเอ่อเป็นรูปตัวอย่างลงไปในคลิปนะครับแนบไปในคลิปให้ดูเป็นตัวอย่างก็จะวาดให้โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นและรูปเนี่ยเราจะส่งยันหน้าบ้านของผู้ซื้อที่มาซื้อที่ดินกับผมเลยนะครับก็เป็นของขวัญ ของสมนาคุณของขวัญเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับสำหรับคนที่มาซื้อที่ดินกับเอ็มค่ายดินสุพรรณบุรีเมืองเหนือครับผม ก็ตรงนี้ก็เป็นที่ดีงามหนึ่งแปลง ที่ผมมาแนะนำเลย บรรยากาศดีมากเหมาะมาทำโคกนอกนาปลูกป่าปลูกสวนปลูกบ้าน เกี่ยวกับการเกษตรอะได้หมดครับ เหมาะเลยและราคาไม่สูงมากด้วยแค่สิบไร่ยกแปลงซ่องล้านซ่อง ไฟฟ้าน้ำประปาผ่านแล้วด้วย ซึ่งที่ของเราก็จะมาสุดตรงนี้นะครับสุดตรงนี้ต้นยูคาเนี่ยนะครับ เนี่ยครับ ถ้าสนใจมาดูที่จริงได้ครับโทรมาสอบถามโทรเข้ามานัดดูที่จริงกันได้นะครับผม ก็เป็นที่ดีงามหนึ่งแปลงที่ผมมาแนะนำเลย สำหรับที่ดินแปลงนี้ ไม่แล้งนะครับแล้วก็ ไม่ท่วมน้ำไม่ท่วมแล้วก็มีเพื่อนบ้าน บรรยากาศดีโอเคเลยสำหรับที่แปลงนี้นะครับผมเป็นแปลงแนะนำอีกหนึ่งแปลงที่ผมแนะนำเลย แล้วก็ฝากด้วยนะครับสำหรับคนที่เข้ามาเยี่ยมชมช anel ของเอ็มค่ายดินสุพรรณบุรีเมืองเหน่อนะครับผมฝากเลยอย่าลืมเลยนะครับเข้ามาเยี่ยมชมแล้วคือฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมเลยคือกดกระดิ่งติดตามนะครับจะได้ทันคลิปค่ายที่ดินที่ผมเอามาลงให้ดูกันไม่ว่าจะชอบที่ดินแปลงนี้สิบไร่ตำบลบ้านโค้งอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้หรือว่าจะเป็นที่ดินแปลงอื่นที่ผมลงให้ดูกันหรือว่าจะโทรเข้าปรึกษาเรื่องที่ดินสอบถามที่ดินแต่ละแปลงข้อมูลเพิ่มเติมโทรเข้าสอบถามกันได้หรือจะบริการร่างการขายหรือว่าอะไรก็ตามแต่ที่เรื่องที่ดินที่สงสัยก็โทรเข้ามาสอบถามกับผมได้นะครับ เบอร์โทรตามที่ผมลงไปเลย ก็วันนี้ผมก็พามาดูที่ดีงามแปลงเป็นที่เหมาะเลยสำหรับทำโคกหนองนาปลูกบ้านทำร่องขุดสวน เอ่อเลี้ยงปลาเลี้ยงสัตว์หรือว่าอะไรตามแต่นะครับบริเวณนี้เพื่อนบ้านมีไม่ไกลจากสถานที่เอ่อร้านสะดวกซื้อร้านอะไรต่างๆนะครับบรรยากาศดีมากติดถนนลาดยางติดถนนเอาง่ายติดถนนนาที่ติดถนนลาดยางด้านล่างติดถนนหินคลุก คลองส่งน้ำมีทางหน้าทางล่างเอาง่ายๆเลยครับตรงนี้บริเวณนี้ ให้ดูบรรยากาศอีกรอบนะครับบรรยากาศดีมาก ก็ ยังไงวันนี้ผมขอขอบคุณมากเลยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีนะครับผม